สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะมาเล่นเกม ep.3 กันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เฮ้ยวันนี้นะฉันมาเล่นโยคะอยู่เฮ้ยฉันเหนื่อยมากเลยอ่าเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะมาทำท่าต่อมาทำท่าฉีกขาแล้วก็เอ่อนั่งสมาธิดีกว่านะคะ โอเคค่ะ เออได้เลยครับผมตืดตืดตืดอ่า เฮ้ย เฮ้ยฉันหิว เอ้ย ฉันหิวน้ำมากเลยงั้นฉันขอไปกินน้ำหน่อยดีกว่า ตอนนี้เพื่อนๆก็ไม่รู้หรอก ฉันขอกินน้ำสักนิดสักหน่อยก็แล้วกันนะ ตอนนี้ฉันกินน้ำเสร็จแล้ว งั้น ฉันเนี่ยไปเล่นโยคะต่อดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนก็จะรู้กัน ฉันก็หิวน้ำอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันขอไปกินน้ำดีกว่า เพื่อนไม่รู้หรอก ฉันขอกินน้ำมัน น้ำอะไรนะ น้ำมะน้ำมะนาวก่อนก็แล้วกันนะ เฮ้ย ตอนเนี้ย ฉันอะอิ่มละ งั้นเดี๋ยวฉัน ขอใส่ที่คาดผมก่อนก็แล้วกัน เพื่อนจะได้รู้ว่าฉันเล่นโยคะ ขอทำท่าโยคะต่อเลยก็แล้วกัน เอาละตอนนี้นะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอเนี่ยฝึกการอยู่บน เอิ่ม เขาเรียกเออลูกลูกนั่นแหละ เออให้เธอทำท่าอะไรก็ได้ แต่ขอให้มันอยู่บนนั้นก็แล้วกันนะ อึ๊บอึ๊บเฮ้ยเหนื่อยจังเลย อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นฉันขอให้เธอเนี่ยไปเก็บผ้าก่อนก็แล้วกันนะเพราะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ใช้ผ้ากันแล้วโอเค เก็บเก็บเสื้อโยคะนั่นแหละ
เสื้อ
เสื้อโยคะโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะทำท่าให้ให้ดูก่อนนะคะฮึบฮึบ ฮึบ อ่า เอ้ย อ๋อเดี๋ยวเธอเก็บเสื่อโยคะได้เลยนะอ๋อโอเคค่ะอ่าฉันเก็บเสื่อโยคะเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเธอก็อยู่บนนั้นเลยนะโอเคได้เลยเป็นการฝึกนะอ่ะฮึบอ่ะฮึบอ่ะฮึบอ่าต่อมา เดี๋ยวเอ งั้นเดี๋ยวมีที่ผมเก็บโยคะไหม เธอวางไว้ตรงนั้นแหละ มีที่เก็บโยคะอยู่ อ่ะ เอาไปเก็บได้เลยนะ เอาแล้วผมไม่มีการฝึกเหรอครับ อ๋อ พอดีว่าฉันไม่มีอ่ะ พอดีว่าฉันขี้เกียจ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเธอเนี่ยทำท่าฉีกขาได้เลย อ้ำหนูไม่ทำอะไรได้ไหมคะ หนูง่วงค่ะ อ๋อได้เลยจ้า เออ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย